สวัสดีครับ พบกับรายการธรรมะประจำทางครับ มีคำถามอีกแล้วนะครับ ที่ถามว่าขณะที่พระนั้นสวดให้ศีลห้ากับเรา ถ้าข้อไหนที่เราทราบว่าเราปฏิบัติไม่ได้ ก็ไม่ต้องพูดหรือว่าสวดตาม อย่างนี้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องหรือไม่ ฟังคำตอบจากหลวงปู่พุทธอิสระครับ
จะได้ไม่ต้องโกหกพระบางทีบางครั้งฉันก็ถามเขาว่าฉันก็เวลาก่อนฉันให้ศีลฉันถามเขาว่าคุณอยากรับข้อไหน ถ้าอยากรับข้อไหนก็รับข้อนั้นตะโกนดังๆและถ้าข้อไหนที่เห็นว่าคุณถ้าจะทำไม่ได้ก็ทำต้มหมูต้มหมูอยู่ในใจ <laughs> บ่นอุบอิบอุบอิบอย่าไปสนใจ
ต้มหมูนี่คือบ่นในใจ
เออต้มหมูต้มหมูก็กลัวว่าถ้านิ่งนิ่งเงียบเดี๋ยวคนข้างๆเขาจะบอกเอ้ข้อนี้มึงไม่รักษากันเราก็เราทำต้มหมูต้มหมูทำปากมุบมิบมุบมิบนะแต่ที่แน่ๆก็คืออยากจะบอกว่าการรักษาศีลรับศีลเนี่ยมันเป็นความสมัครใจของผู้รับเขาไม่ได้บังคับ แล้วเราก็ต้องคิดว่าศีลเนี่ยมันเป็นธรรมนูญของชีวิตที่จะทำให้เราพาเข้าไปสู่สังคมได้อย่างปกติสุขและสังคมรับเราอย่างเป็นผู้ปกติสุขเห็นเราเป็นผู้ปกติไม่ผิดปกติดังนั้นการรักษาศีลมันเป็นคุณสมบัติของมนุษย์และเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะต้องรักษาไว้เพราะว่ามันจะทำให้ตนเป็นผู้ที่มีสถานภาพแตกต่างกว่าเดรัจฉาน ถ้าเมื่อใดที่เราคิดว่าเราอยากจะเหมือนเหมือนเดรัจฉานก็ไม่ต้องรับศีลเลยสักข้อหนึ่งแต่ถ้าอยากจะดีกว่าเดรัจฉานเราก็ต้องมีสักข้อหนึ่งหรือไม่ก็ต้องสักห้าข้อ
แค่ห้าข้อเอง
เออเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าข้อไหนก็ได้ถ้าคุณทำแล้วมันทำให้คุณรุ่งเรืองเจริญและจิตใจสงบระงับ และก็เต็มใจที่จะทำ